ก็สวัสดีครับทุกคนครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่การติวฟิตนะครับพิชิตโควิดนะครับช่วงนี้ทุกคนก็กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับเด็กๆก็ออกไป เรียนพิเศษไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็มาติวกันทางออนไลน์แบบนี้แหละนะครับนะเมื่อวานเราได้เฉลยข้อสอบโอเน็ตของชั้นประถมศึกษาปีที่หกประจำปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับแต่ว่าเราสอบเมื่อปีหกสามเนาะเราเพิ่งสอบเมื่อเดือนที่แล้วนะครับสำหรับน้องๆป หกนะครับน้องป ห้า ป สี่ ป สามก็ควรจะดูไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่ปีก็จะเป็นตาของเรานะครับ มาดูกันเลยนะครับที่ข้อต่อจากเมื่อวานนะครับข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสถานการณ์เกิดขึ้นที่ at school นะครับที่โรงเรียน Rose Nan นะครับ Rose พูดอะไรไม่รู้นะครับอยู่ๆ Nan บอกว่า no I have a bad headache ฉันมีอาการปวดหัว Rose ตอบ I will take you to the first aid room first aid room first aid หรือ clinic นะครับแปลว่าห้องพยาบาลนั่นเองนะครับหรือ nurse room พูดได้หลายอย่างเลยครับ first aid room nurse room หรือ clinic ก็ได้นะครับสำหรับห้องพยาบาล ดังนั้นก็คำตอบก็ก็ต้องเป็นข้อหนึ่งนะครับผมก็ are you okay เธอโอเคไหม No ฉันไม่โอเค I have a bad headache นะครับ ต่อไป ข้อที่ยี่สิบสองนะครับเฟิร์นบอกว่าอะไร เฟิร์นบอกว่าเราลองมาขยายให้มันใหญ่กว่านี้สักนิดหน่อยนะครับอ่าเห็นชัดกันขึ้น อ่า แอนนะครับ Iron นะครับหรืออะไรเนี่ยนี่ชื่ออะไรนะครับคงจะจะพิมพ์ผิดนะครับ นะเฟิร์นก็พูดว่า อ่า อะไรไม่รู้นะครับต่อไปนายคนเนี้ยนะครับผม Iron นะครับก็ตอบว่า the third the third ก็คือลำดับที่สามนะครับข้อหนึ่งพูดว่า what time is it how much is the durian ทุเรียนราคาเท่าไหร่ how many room are there มีห้อง อยู่จำนวนเท่าไหร่นะครับ what floor are you going to ตอบข้อสี่นะครับ what floor floor แปลว่าชั้นนะครับหรือแปลว่าพื้นก็ได้เนาะ ชั้นของตึกก็ floor เหมือนกันนะครับ ข้อต่อไปนะครับส้มกับวันพูดว่า when is the English test นะครับข้อสอบอังกฤษเนี่ยจะมีเมื่อไหร่นะ when เมื่อไหร่นะครับผม when at room one oh one ไม่ใช่ครับ tomorrow morning นะครับพรุ่งนี้เช้านะครับตอบข้อนี้แหละครับ tomorrow morning ถ้าเป็นข้อสอบแบบสนทนาเนี่ยนะครับสำหรับนักเรียนที่ มีทักษะในการพูดโต้ไปโต้มาเป็นประจำเนี่ยข้อเหล่านี้ง่ายมากเลยนะครับ ง่ายกว่าข้อที่ผ่านมาเยอะ The room is dark dark แปลว่ามืดตรงข้ามกับคำว่า bright นะครับให้ครูลองเขียนตรงนี้ได้ไหม อืม โอ้โอ้ At initial โอ้ไม่ได้ครับไม่เป็นไรนะครับเอ้าก็ cancel ไปก่อนนะครับอืมขออภัยครับครูไม่ไม่ไม่เคยใช้เจ้านี้เขียนเลยนะครับ ก็ close นะฮะกลับไปให้เป็นหน้าจอเหมือนเดิมนะครับกลับมาเหมือนเดิมละ dark ตรงข้ามกับคำว่า bright นะครับแปลว่าสว่าง dark แปลว่ามืดนั่นเองนะครับ It's hard for you to read นะครับมันค่อนข้างอ่านยากเลยนะครับ Your friend is near the light switch เพื่อนเพื่อนเพื่อนของเธอเนี่ยอยู่ใกล้กับ switch ไฟนะครับอ่าเธอจึงพูดอะไรกับเพื่อนเพื่อนบอกว่า sure I will do that แน่นอนครับครูพูดกับนักเรียนเป็นประจำครับ Can you turn the light on? Can you turn on the light? Can you turn the light on? นะครับ Turn the light on เปิดไฟ Turn the light off ก็ปิดไฟนะครับตอบข้อสี่นะครับ ข้อต่อไปนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็รับประทานน้ำขิงนะครับนักเรียนทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่เหล้านะสีเหมือนเหล้านะครับ แต่การทานน้ำขิงเนี่ยมันช่วยให้เรานะครับ เขาเรียกว่านะครับ เป็นภูมิคุ้มกันให้เราได้นะให้ร่างกายเราเนี่ยนะครับ ร้อนอยู่ตลอดเวลานะครับ What are you uh, What are you going to do this weekend? ในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ เราจะทำอะไรนะครับบีมตอบ I will help my mom clean the house. What about you? What are you going to do? เธอจะทำอะไร อันนี้ก็บอกแล้วว่าฉันจะช่วยแม่ทำความสะอาดบ้าน What about you? แล้วเธอล่ะ ก็ต้องตอบเหมือนกันครับ I feel very well ไม่ใช่ครับ I like action film ฉันชอบหนัง action ไม่ใช่ I have two rabbits ฉันมีกระต่ายสองตัว I plan to make a pizza นะครับ ฉันวางแผนว่าจะทำพิซซ่าคำตอบที่ถูกต้องครับเนาะต่อไปครับ Molly Molly บอกว่า I lost my watch. Can you help me find it? ฉันทำนาฬิกาหายนะ เธอช่วยฉันหามันหน่อยได้ไหม เฮนรี่ตอบ Oh, what does it look like? What does it look like? แปลว่ามันมีลักษณะอย่างไร สังเกตเห็นไหมครับว่า กี่ปีกี่ปีก็ใช้คำถามวนไปวนมาแค่นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการอ่านเนี่ยนะครับ มันไม่ยากเลยนะครับข้อสอบโอเน็ตนะฮะมีลักษณะอย่างไรก็ต้องบอกลักษณะมันไปนะครับว่า watch แปลว่าเป็นยังไงนะครับ It has big black ear. It has a round pink dial. It is ten It is ten centimeter tall นะครับมันสูง สิบ เซนตอบนะครับ It has round pink dial. Dial ก็คือปุ่มกดดิจิตอลนั่นเองนะครับนะก็คือมันเป็นมันมีปุ่มกดนะครับ เป็นปุ่มกดอ่าสีสีชมพูนะครับผม ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ You don't hear what your friend said. เธอไม่ได้ยินสิ่งที่เพื่อนเธอพูดนะครับ You want him to repeat it. Repeat พูดซ้ำนะครับ You I'm sorry, but I don't hear that. Your friend sure นะครับ การที่บอกให้เพื่อนพูดอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็คืออ่าไม่ใช่นะครับ ขออภัยนะครับครู <laughs> อ่าขีดค่าอย่างไร <laughs> ขีดค่าอย่างไร น่าจะทำอย่างนี้ ได้ไหมอ่า ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้า can you repeat that ถูกต้องนะครับ Can I say that ฉันขอพูดได้ไหม Can I repeat it ฉันขอพูดซ้ำได้ไหม Can you hear it again ไม่ใช่ครับ Can you say it again? Can you say that again? คุณพูดแบบนั้นอีกครั้งสินะครับ Can you say that again พูดได้หลายอย่างเลยครับนะอยากให้คนอื่นพูดอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็พูดไปเลยฮะ Can you say that again หรือ again please หรือ pardon pardon นะครับผม I beg your pardon. ต่อไปนะครับ ข้อ ยี่สิบแปด นะครับ In the classroom ในห้องเรียนนะครับ ต้นบอกว่า I don't feel good today. I don't feel good today วันนี้ฉันรู้สึกไม่ดีเลย วิทย์ตอบว่าอย่างไร เพื่อมาเพื่อนบอกว่ารู้สึกไม่ดีนะครับ I am also a good student ฉันก็เป็นนักเรียนที่ดีเหมือนกันนะ You should get some rest นายควรจะพักผ่อน I can finish the homework ฉันทำการบ้านเสร็จแล้ว You have to borrow my book ยืมหนังสือฉันไปตอบข้อสองนะครับ You should get some rest R E S T rest แปลว่าพักผ่อนนะฮะ rest. So now it's your time to rest เป็นเวลาที่นักเรียนจะได้พักผ่อนแล้วนะครับปิดเทอมเนาะต่อไปครับข้อยี่สิบเก้านะครับ In the classroom you พูดว่า uh, oh I can't answer that. Teacher บอกว่า Why not? It's easy. ทำไมตอบไม่ได้ล่ะ ฉันตอบคำถามนี้ไม่ได้ ทำไมตอบไม่ได้ มันง่ายเหลือเกินนะ Yes, I understand. It's alright. I have a headache. Sorry, I missed the last class. Okay, I have finished my homework. ตอบข้อสามนะครับ Sorry, I missed the last class ก็คือในคาบที่แล้วฉันไม่ได้เข้าเรียน Miss มีตั้งสามความหมายนะครับ M I S S เนี่ย miss นะครับ จะแปลว่านางสาวก็ได้ ไม่ต้องเติม ed นะ Miss Universe อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม จะแปลว่าคิดถึงก็ได้นะ I miss you ฉันคิดถึงเธอ หรือ miss จะแปลว่าพลาด I miss the bus ฉันไม่ใช่ฉันคิดถึงรถบัส แต่แปลว่าฉันขึ้นรถบัสไม่ทันนะครับข้อที่ สามสิบ ครับ At the library library you want some book to read at home เธออยากจะได้หนังสือไปอ่านที่บ้านนะฮะ You พูดว่ายังไง Librarian บรรณารักษ์บอกว่า Of course, the return the return date is next Monday นะครับ Of course แน่สิ แน่เลยนะครับ Do you like this book?
Can I go to the library please? May I borrow this book please? Could you tell me where the library is? ตอบข้อสามนะครับ May I borrow this book please? เพราะอะไรครับ The return date นะครับ วันที่เธอต้องมาคืนคือวันจันทร์หน้านะ แค่นี้เองครับ แสดงว่าเธอต้องไป borrow this book นะครับ ข้อต่อไปนะครับ At school โอ้ มีแต่บทสนทนานะครับ พีทพูดว่าอะไรก็ไม่รู้รอนพูด no way เอาละปฏิเสธเลย no way I am not good at number ฉันเนี่ยไม่เก่งเรื่องตัวเลข I like Thai language ฉันชอบภาษาไทย แสดงว่าเขาต้องพูดว่า is math your favorite subject คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่เธอชอบหรือไม่ No way โอ้คือ no no เฉยๆก็โอเคแล้วครับนึกนะครับเนี่ยนะไม่ชอบก็อย่าถึงกับพูดคำว่า no way เลยนะครับ มันมันไม่ค่อยสุภาพนะครับ No way Jose นะครับต่อไปข้อ สามสิบสอง Students are making a decision at the color to add to a picture เด็กกำลังตัดสินใจ decision นะครับ การตัดสินใจ ตัดสินใจว่าจะใช้สีไหนในการใส่ไปในรูปภาพ เอาสีไหนใส่ไปในรูปภาพดี เอเลนบอก I think we should use red here นะเราควรใช้สีแดงนะ ไมค์ควรจะตอบว่าไงครับ That's a good idea. Red makes it perfect. อ่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลย สีแดงจะทำให้มันสมบูรณ์แบบ This is not good. มันไม่ค่อยดีนะ We are choosing red color. ก็เขาก็บอกว่าจะใช้ red. You're right. Red make the picture look bad. Bad คือแย่นะสีแดงจะทำให้เพื่อนอ่าดูแย่ I don't agree with you. Red color look great. คือไม่เป็นเหตุเป็นผล เขาบอกว่าเขาจะ use use red คือใช้สีแดง ดังนั้นก็ต้องเห็นด้วยกัน That's a good idea. Red make it perfect. อันเนี้ยคือเขาเรียกว่า con contradict contradict contest มันตรงข้ามกัน เป็นประโยคที่ตรงข้ามกัน is they are contrastive นะครับสองประโยคนี้มัน contrastive ซึ่งกันและกัน ก็คือไม่เป็นเหตุเป็นผล ซึ่งกันและกัน ประโยคเดียวที่เป็นเหตุเป็นผลก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะใช้สีแดงนะคนนี้ก็เห็นด้วยแล้วบอกว่าสีแดงจะทำให้มัน perfect เลยนะครับ ดูนี่นักเรียนกำลังทำอะไร ดูไม่ชัดนะครับ น่าจะอยู่ที่บ่ออะไรสักอย่าง บ่ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะบ่อน้ำมั้งทีมบอกว่า I'm so excited. What should I do with the fish? ฉันตื่นเต้นมากนะครับ ฉันจะทำกับ ฉันจะทำอะไรกับปลาพวกนี้ดีนะครับ First, please อย่างแรกเลยเนี่ยนะ นายควรจะทำอะไรก่อน โอ้โห ข้อนี้นี่ Dry the fish เอาปลาไปตากให้แห้ง Open the bag เปิดถุง Play on the grass เล่นบนหญ้า Swim in the pond ว่ายน้ำ ก็ อืม นักเรียนครับ ข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ อะไรนี่ <laughs> นะฮะเด็กชายสองคนเนี่ยอยู่ข้างบ่อน้ำก็ไม่เห็นจะมีปลาสักตัวนะ fish เนี่ย fish ที่คุณพูดเนี่ยอยู่ไหนนะครับ เอารูปภาพที่ไม่ชัดเจนมาให้ดูเนี่ยนะครับ แม่ขอวิจารณ์หน่อยนะครับ ก็คำตอบก็น่าจะเป็นเห็นเขาใช้ถุงใช่ไหมครับผม ก็คือน่าจะเป็น open the bag เนี่ยแหละนะครับ ตอบข้อสองนะนะครับ ข้อสามคือให้ไปเล่นบนหญ้าว่ายน้ำก่อนอะไรอย่างเงี้ย งงครับนักเรียนทุกคนครูครูงงนะฮะแต่ครูมั่นใจว่าเป็นข้อสองแน่นอนนะครับ ที่งงเพราะอะไร เพราะภาพอะไรครับ พูดถึง fish ไหนล่ะครับ fish เอา fish มาอยู่ในข้อสอบ แต่ไม่มีรูปปลาสักตัวเดียว ข้อที่ สามสิบสี่ ครับ On the phone เคนพูดว่า hello Smith พูดว่า yes speaking ใช่กำลังพูดอยู่แสดงว่าเขาถามหา Smith แน่มาดูว่าข้อไหน Is that Mister Smith ตอบนี่เลยครับ yes speaking นะครับง่ายๆเนาะข้อห้าครับ พี่ชัย พี่ชัย What do you think about street food in Thailand คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับ street food street food ก็คืออาหารข้างทางนะเป็นเสน่ห์ของประเทศไทยนะนะครับ ต่างประเทศไม่ค่อยมีหรอกนะครับเป็นมาทำคั่วผัดเนี่ยข้างทางถ้าใครไปแถวกรุงเทพเยาวราชก็จะรู้ว่ามันมันหอมครับ เดินบนถนนนั้นมันหอมหอมนะครับเป็นถนนที่หอมมากนะพูดแล้วหิวเลย I like it. It's delicious. I think the traffic is bad. I see it. Thailand is hot. Thai people are friendly. เขาพูดว่า food เนี่ยเมื่อพูด food ก็ต้อง delicious แปลว่าอร่อย delicious หรือ yummy ก็แปลว่าอร่อยนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าปีนี้คงจะยกเลิกการเขียนไปแล้วมั้งครับ จากที่ครูดูครูก็ไม่ได้ดูข้อสอบนี้มาก่อนนะครูดูพร้อมกับพวกเราเนี่ยแหละนะครับ คงจะยกเลิกการเขียนไปซะแล้วนะครับ ก็ดีครับก็ดีนะ คงจะเป็นเพราะว่าเด็กทำได้น้อยอะเลยยกเลิกไป Uh, at home Dave พูดว่า I'm going to the market เอมมาบอก bring the umbrella with you นะครับ เอาร่มไปด้วยนะนะครับ จะไป market เนี่ยเอาร่มไปด้วยนะ you need to uh, you need to buy it นะครับ เธอต้องซื้อมัน It's going to rain นะครับ เอา umbrella ก็คือมันจะ มันจะ rain นั่นเองนะครับ มันจะมีฝนตกนั่นเองนะครับนะ umbrella คือร่มนะครับ ร่มก็ต้องคู่กับฝนอยู่แล้วนะครับ ต่อไปข้อที่ สามสิบเจ็ด ครับ Sarah is wearing a new dress. Sarah กำลังสวมชุดใหม่นะครับ Do you อ่า Sarah พูดว่า Do you like my dress? น้ำตอบว่าอ่าโอเค น้ำตอบว่าอะไรครับ หนึ่ง Yes, I do. สอง I wear your skirt. You like my shirt? It's too short, I think. Do you like my dress? Yes, I do. It's too short, I think. ตอบได้ ตอบได้ทั้งสองข้อ คุณชอบเสื้อฉันไหม ฉันคิดว่ามันสั้นไปนะ ได้ คุณชอบเสื้อฉันไหม ใช่ ฉันชอบ Whatever การเฉลยต้องมีทั้งสองคำตอบนะครับ At a restaurant โบดินพูดว่า I have fried rice. Yeah, I have fried rice. ฉันจะขอสั่งข้าวผัด What about you, Greg? I'd like to have, but I don't have, but they they don't have it here. They don't have it here. แต่มันไม่มีที่นี่ But ฉันอยากจะสั่งสิ่งนี้แต่มันไม่มีที่นี่ Right, they serve only Thai food. Only Thai food อาหารไทยเท่านั้น ต้องไปหาดูว่าอะไรที่ไม่ใช่อาหารอาหารไทยนะครับ Grilled pork หมูย่าง Spicy roast chicken ไก่อบแบบ spicy <laughs> Rice and steamed fish ข้าวกับปลานึ่ง A hamburger and salad โอเค ถือว่าแฮมเบอร์เกอร์ไม่ใช่อาหารไทยนะ นะครับ อย่างอื่นก็มีทั่วโลก ทุกประเทศก็กินหมูย่าง ใช่ไหมนะจะหมูย่างสูตรเกาหลี สูตรอเมริกันบาร์บีคิวก็มีนะฮะ ข้อที่ สามสิบเก้า นะครับ ดวง and George have been running for an hour. ดวงกับจอร์จเนี่ยนะวิ่งเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้ว ดวงบอกว่า I'm very tired. My legs hurt so much. ขาฉันเจ็บมาก You can run faster. วิ่งให้เร็ว <laughs> Let's go to the let's go to the bed late. เข้านอนดึกๆ Let's take a break over there. พักก่อน Take a break. Take a break แปลว่าพักนะครับ You must eat a lot of fast food. กินอาหาร fast food เยอะๆ ไปวิ่งกันจะไปกิน fast food ทำไม และนักเรียนครับ เป็นความจริงครับว่าไม่มีข้อสอบแบบเขียนสักนิดเดียวเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีข้อสอบแบบ grammar แล้วนะครับ ก็โอเคนะครับอยากให้ข้อสอบเป็นแบบนี้ทุกปีนะครับ แต่แต่ข้อที่สิงคโปร์นะขอวิจารณ์หน่อยนะครับ At school, a foreigner is looking for someone. ฝรั่งชาวต่างชาติเนี่ยกำลังมองหา ใครสักคนหนึ่ง เธอพูดว่าอะไรไม่รู้นะฮะ foreigner บอก yes I would like to see Miss Nancy นะฮะก็คือแน่นอนครับ ในฐานะที่ผู้ให้บริการต้องขึ้นต้นอยู่แล้วว่า can I help you มีอะไรให้ช่วยไหมนะฮะนะครับ Can you help me ไม่ใช่ Are you Miss Nancy Do you want to see me ไม่ใช่นะครับ เมื่อเธอเจอหน้าใครก็ตามนะครับ ที่เขาต้องการความช่วยเหลือ หรือว่าเธอได้ทำหน้าที่อาชีพบริการนะครับ เช่นพนักงานเสิร์ฟที่ไปอยู่ front desk front desk ก็คือโต๊ะหน้าโรงแรมอะไรพวกนี้นะครับ เราต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า can I help you แล้วก็จบไปแล้วสำหรับข้อสอบ โอเน็ต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถือว่าไม่ได้ยากและก็ไม่ได้ง่ายเกินไปนะครับ ก็ส่วนใหญ่เป็นบทสนทนา เป็นบทสนทนาครึ่งหนึ่งนะฮะ ตั้งแต่ข้อ ยี่สิบ ถึงข้อ สี่สิบ ตั้งแต่ข้อ สิบเก้า แล้วมั้งครับนะครับเป็นถึงข้อ สี่สิบ เนี่ย ครึ่งหนึ่งของข้อสอบเป็นแบบสนทนา ซึ่งมันถือว่าดีนะครับ ดีในระดับหนึ่งสำหรับครูผู้สอน เพราะว่าครูผู้สอนก็จะได้นำบทสนทนาเนี่ยมาให้นักเรียนดูเยอะๆเลยนะครับ แต่ข้อตำหนิก็คือมีบางข้อนะฮะเช่นข้อที่เป็นประเทศไปดูอควาเรียมเนี่ยนะครับผมมันอะไรนะครับมันมันมีคำว่าอะไรเนี่ยขึ้นหัวมาเลยอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ที่นักเรียนไปหาปลาแล้วก็ไม่มีรูปปลาสักตัวเดียวเนี่ยนะครับ แล้วก็ข้อที่มันตอบได้สองอันเนี่ยนะครับ ก็คือว่า do you like my dress นะครับ ก็จะตอบว่า yes ก็ได้ หรือจะตอบว่า I think it's too short ก็ได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าสมศกำลังมาในทิศทางที่ดีแล้วนะครับ ที่ที่ออกข้อสอบแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็เอาข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ ไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ ให้ครูผู้สอนเนี่ยมีโอกาสได้ได้สอนให้นักเรียนพัฒนาศักยภาพทางด้านภาษาโดยที่ไม่ต้องมากังวลเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ออกข้อสอบสนทนา ออกข้อสอบพูดกันให้เยอะนะครับ พูดกันให้เยอะ และครูจะได้สอนอย่างมีประสิทธิภาพ ครูจะได้สอนให้นักเรียนพูดได้ และอีกทั้งผู้เรียนเนี่ยก็สามารถไปสอบโอเน็ตได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็ขอจบการ stream นะครับ การสอนสำหรับชั้นป หก เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันต่อไปชั้นม สาม ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ